สวัสดีครับพี่ปุ้ยครับ
สวัสดีครับน้องอาร์ม
กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับคุยไม่มีกั๊กนะฮะซึ่งวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทปนะครับที่เราได้มาพูดคุยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็นำเรื่องราวทั้งข่าวสารที่น่าสนใจนะครับ
ค่ะ
และก็บวกกับข่าวของศิลปินนะฮะหลายๆ
ใช
คน่ที่จะมานำเสนอให้ได้ทราบกันด้วยนะครับ
สำหรับแม่ๆที่เข้ามาฟังเราสองคนนะคะ
อืม
ก็นิดนึงช่วยทนฟังสาระที่เรานำมาฝากด้วย
ครับ เราคือ คอนเซปต์ของเราคือ 1คือเรื่องราวข่าวสารที่ควรจะทราบ
<laughs> ค่ะ อ่า
นะครับคือเป็นประโยชน์กับตัวของคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเอง
ค่ะ
แล้วก็เป็นเรื่องราวที่ต้องบอกว่าเกี่ยวกับสังคมในปัจจุบันมันมีประโยชน์นะเราจะได้ทราบว่าเราควรจะทำยังไงนะถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้อะไรอย่างนี้นะฮะอันนี้คือประโยชน์นะครับ
ใช่ สังคมไปกันถึงไหนแล้ว ค่ะ ค่ะ
ส่วนที่2คือเรื่องราวของข่าวศิลปินนะครับที่มีชื่อเสียงลูกทุ่งต่างๆมากมายนะครับที่เราจะนำมาเสนอกันนะครับ
หรือว่าคุณผู้ชมอยากจะให้เราไปติดตามศิลปินคนไหน
อืม
นะคะก็เม้นบอกเรามาได้นะคะ
ครับ
ส่วนสาระนี่เราก็จะมีไปเรื่อยๆแต่
อืม
เดี๋ยวเราจะลดให้แล้วกันนะ
<laughs> ไม่หรอกก็ตามคอนเซปต์นะฮะอ่ะคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับเรื่องราวที่จะนำมาเสนอใน
นะ ศิลปินก่อน
EP นี้นะครับ
เราบอกเป็นน้ำจิ้มนิดนึง
ศิลปินคือวันนี้ไรอัลนะครับกาจบัณฑิตที่อวยพรวันคล้ายวันเกิดน้องชาย
น่ะ
แต่จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาติดตาม
ค่ะ เขาจะอวยอะไรกันบ้าง
นะฮะ
ค่ะ
มีภาพด้วยนะครับแต่ทีนี้เรามาข่าวนี้กันก่อนเลยนะครับ
ค่ะ
เป็นข่าวที่ มันก็แปลกดีอะเนาะ
มันใกล้ตัวนะ
คื อนายจ้างเขาโพสต์เอาไว้
ค่ะ
คือเหมือนลูกน้องตัวเองอ่ะถูกงูกัด
ค่ะ
แล้วทีเนี้ยพอไปหาหมอเนี่ย
อืม
หมอแทนที่จะให้ดูอาการก่อนนู่นนี่นั่นนะฮะตรวจเลือดเป็นระยะอะไรเงี้ย
อืม
ปรากฏว่าให้กลับบ้านครับ
อ้าว
นี่เลย แล้วงูนี่ไม่ใช่งูธรรมดานะ อาการลักษณะเทียบเท่ากับงูเห่าด้วยใช่ไหมพี่ปุ้ย
ใช่ครับตัวนี้
มันเป็นยังไงฮะเรื่องราวนี้พี่ปุ้ย
พิษมันจะแรงมากเลยเพราะว่าเจ้างูตัวนี้ก็คืองูทับสมิงคลานั่นเองนะคะแต่นี่เขาบอกว่าหมอพอไปหาหมอหมอบอกให้ยาฆ่าเชื้อแก้ปวดมากินปรากฏว่าตอนเช้าคนไข้ก็อาการทรุดลงนะคะก็เลยต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลไปอีกครั้งหนึ่ง
ครับ อืม อืมอืมอืม ครับ อ๋อไปอีกรอบหนึ่งใช่ไหมอืม
ใช่ ทีนี้พอมีข่าวนี้ขึ้นมาทางเพจ Drama Addict
เพจดัง
เพจดังเลยเขาก็เลยมาตอบเพราะว่าเจ้าของเพจน่าจะเป็นหมอ
นะฮะ ครับ
นะคะก็พูดว่าเรื่องของงูเนี่ยในบ้านเราเนี่ยพิษจะมีต่อระบบเลือดแล้วก็ระบบประสาท
ครับ อืม
สำหรับเคสนี้นี่ อย่างที่บอกไปว่าเป็นพิษในระดับสุดยอดของบรรดางูพิษในประเทศไทยเลยทีเดียว
อืมงูสมิงทับคลานเนี่ยนะ
นะคะ ทับสมิงคะ
อ๋อทับเออเหรอเหรอ เออนะเห็นไหม
จริงๆมันต้องเป็นทับสมิงคลา <laughs> หรือเปล่า
เนี่ยนักข่าวเขาเขียนผิดมา
งูสมิงทับคลาเอาตามนั้น
เออก็เลยงง อ่ะต่อครับพี่
<laughs> ค่ะสำหรับเคสนี้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยต้องช่วยด้วยการใส่เครื่องช่วยหายใจ
อืมอืม
แล้วก็ให้เซรุ่มที่เข้าไปต้านพิษงู
อ๋อ
จนกว่าอาการคนไข้จะดีขึ้นสามารถหายใจได้ด้วยตนเอง
อืม
ปัญหาก็คือเวลาถูกงูกัดเนี่ยมันไม่แสดงอาการทันทีอยู่ที่การไหลเวียนของพิษเข้าสู่ระบบเลือดและน้ำเหลือง
อืม โอ้โห
มีทั้งเกิดอาการภายใน 1-2 ชั่วโมงหลังถูกกัดจนถึงเคสที่แสดงอาการ 6-10 ชั่วโมง
ครับ
พอกัดใหม่ๆเราจะไม่รู้ไง
เหรอ
ว่าเอ๊ะโดนงูกัดหรือเปล่า
มันชาไหมพี่
มันน่าจะแบบเจ็บอะเจ็บแป๊บแล้วก็หายไป
มันเจ็บ แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเจ็บแล้วมันปวดเลย
ใช่
อ๋อ
ค่ะทีนี้เคสนี้ ทางเพจดราม่าเขาก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงให้คนไข้กลับบ้าน
เออเออ ครับ
แต่ปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าเวลาถูกอะไรกัดเนี่ยเขาก็จะตรวจก่อนว่าตัวอะไรกัดกันแน่
อืม อืม
งูหรือว่าตะขาบ
ตะขาบแมงป่องหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะเออเออ
ใช่ เพราะว่า หมอเขาจะให้แอดมิดไว้ก่อน
อืมอืมอืม
กันเหนียวเลยเพราะว่าถ้าเป็นงูกัดขึ้นมาเนี่ยแล้วมีอาการตอนที่กลับบ้านไปเนี่ยโอกาสเสี่ยงเสียชีวิตค่อนข้างสูง
ครับ อืม
แล้วถ้าเกิดว่าเป็นงูจริงๆก็อย่าเพิ่งมั่นใจว่าเป็นงูไม่มีพิษแล้วให้กลับบ้านเพราะก็มีงูหลายชนิดที่สีแล้วก็ลายเนี่ยคล้ายกันมาก
อืม อืม
อย่างเช่นงูทับสมิงคลาที่บอกไป
อืมอืม
อันนี้พิมพ์ถูก <laughs> พิษนี่โคตรจะรุนแรงเลยละค่ะแล้วก็ยังมีงูปล้องฉนวนที่ไม่มีพิษแต่ว่าหน้าตาเขาคล้ายกัน
ครับเออเออ ครับ เอาคล้ายกันอีก
เขาคล้ายกัน
โอ้โห
นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าโดนงูกัดหรือโดนอะไรกัดรีบไปหาหมอแล้วก็คุณหมอช่วยแอดมิดไว้นิดนึงคือต้องรอดูอาการกันก่อน
อืมอืม ครับ
ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมาหรือเปล่านะคะแล้วก็ติดต่อ
อืม
สำหรับคนที่ คิดว่าอ้าวฉันถูกงูกัดแน่ๆเลยเนี่ยก็ต
อืมิ
ดต่อ ผู้ที่จับงูเป็นจับงูได้ผู้เชี่ยวชาญ
อ่า ผู้เชี่ยวชาญทางด้านงู
เพื่อที่จะไปจับงูตัวนั้นมานะคะแต่เคยนะก่อนหน้านี้เคยมีข่าวอยู่ข่าวหนึ่งมีงูเข้าไปกัดผู้หญิง
อ่า อ่าอ่าอ่า อืม
เป็นงูจงอาง
อืม
ผู้หญิงเขาโมโหมากัดฉันทำไม
ทำไงอะทีเนี้ย
เตะหัวงู
เฮ้ย เดี๋ยวนะงูจงอางเลยนั่นน่ะ
แล้ว ใช่แล้วก็คว้าเอางูไปหาหมอ
อุ๊ย แล้ว
เอางูไปให้หมอดูด้วยหมอก็กระเจิงกันทั้งโรงพยาบาลสิคะ
แล้ว เหรอเฮ้ยแล้วเดี๋ยวก่อนอาการเนาะอาการคนที่เตะงูที่โดนงูจงอางกัดเนี่ยนะเวลานั้นเขาไม่มีอาการอะไรเลยเหรอ
ค่ะ เขาหญิงแกร่งอ่ะ
เฮ้ยจะบ้าเลยนะ
เขาหญิงแกร่งเขาก็บอกอย่างที่บอกไปไงบางคนเนี่ย6 ถึง 10 ชั่วโมงอาการถึงจะออก
โอ้โห
มันขึ้นอยู่กับการที่งู พิษงูเนี่ยมันไปตามกระแสเลือด
อ๋อ
ด้วยนะคะ
โอ้โหน่ากลัวมาก
น่ากลัวมาก
เออ
แล้วช่วงนี้ใกล้หน้าฝนแล้วช่วงนี้พายุฤดูร้อนก็มาฝนตก
อืมอืม ครับ
งูมันก็จะหนีน้ำหนี เย็นเนี่ย
อืม
เข้ามาอยู่ในบ้านเรา
ครับ
ก็ต้องระวังอันตรายบางคนบอกว่าบ้านฉันโล่งไม่มีอะไร
เออ
ก็เคยเห็นคลิปบ่อยๆนะที่แบบ
ครับ
เปิดประตูทิ้งไว้แล้วก็นอนอยู่ในบ้านแล้วไม่ได้สนใจเพราะว่าคิดว่าบ้านตัวเองอะโล่ง
อืม อืม
งูไม่ได้มาอาศัยอยู่ปรากฏมันเลื้อยมาจากไหนไม่รู้เข้าบ้านก็มี
อืม นั่นแหละ นั่นแหละนะก็ต้องระมัดระวังกันนะครับ
นะคะฝากด้วย ต้องระวัง
อันนี้คือเนี่ยนี่คือประโยชน์ของเราแล้วนะพอเสพข่าวนี้ไปปุ๊บเราก็ต้องมาระมัดระวังกันแล้วนะครับ
ค่ะ ไปดูก่อนนอนก็สะบัดผ้าสะบัดผ้าขยับกันนิดนึงเพราะว่าไม่ใช่แต่งูนะแมงป่องตะขาบอันนี้ก็น่ากลัวเหมือนกัน
อืม อืม นะ ครับ
ค่ะ
โอเคครับผ่านไปสำหรับข่าวที่เรานำเสนอให้ได้ฟังกันถือว่าเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังนะครับ
ค่ะ
ก็สามารถที่จะไปปรับใช้ในชีวิตได้ไงนะแต่ทีนี้ข่าวนี้ครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกคนอันนี้
ค่ะ ลูกชายแห่งชาติมาแล้ว
เราจะต้องมาแบบเข้าสู่โหมดบันเทิงนะครับ
<chuckles> บันเทิง <chuckles> สาระ
คือจะ นะ
ของคุยไม่มีกั๊กของเรานี่สาระและบันเทิง
บันเทิงด้วยนะครับคือจะนอกจากบันเทิงอาจจะมีบันอื่น
<laughs> อย่าเลย <chuckles> ขอบันเทิงอย่างเดียว
ทีเนี้ยจะบอกว่าน้องไรอัลกาจบัณฑิตวันก่อนเนี่ยวันคล้ายวันเกิดของน้องชายเขา
<laughs> ค่ะ ค่ะ
น้องแพทริกนะฮะ
อืม
ไรอัลกับแพทริกนะฮะ
ค่ะ
น้องแพทริกเนี่ยวันคล้ายวันเกิดแล้วทีเนี้ยพี่ชายเนี่ยไรอัลเนี่ยเขาก็แบบว่าเซอร์ไพรส์นะฮะด้วยการ
อ่า
ถืออะไรเนี่ยเค้กเหรอนะ
เค้ก
<laughs> เดี๋ยวนะโอ้เค้กอะไรเนี่ย เขา
เค้กลาย
ลายอะไรอะลาย
ลายไพ่
<laughs>
มีทั้งข้าวหลามตัดทั้งโพธิ์ดำโพธิ์แดงมาหมด
เอ้ย อุ้ย ทำไมพี่ปุ้ยรู้อ่ะ <laughs> เดี๋ยวพี่ปุ้ยเก่งอ่ะไม่รู้เลยนะว่ามันคืออะไรมั่งอ่ะ
รู้สิรู้สิ
จริงไม่รู้หรอกรู้แต่ว่ามันเป็นลายไพ่
เออก็รู้แต่ลายไพ่ไง
นะฮะแล้วทีเนี้ยเขาก็มีเทียนหนึ่งเล่มนะครับปักมา
ค่ะ ประหยัดประหยัด <chuckles>
ประหยัดนะครับ พี่ชายเขาก็เอายื่นให้กับน้องชาย
อืม
โดยไรอัลกาจบัณฑิตนะครับได้มีการโพสต์ภาพนี้แล้วก็ข้อความนะฮะระบุว่าเพราะว่าเธอคือดวงใจสุขสันต์วันเกิดน้องชายสุดที่รัก อะไรเนี่ย ดุด่ามากับมือ
ค่ะ
เริ่มวัยรุ่นและมีปัญหาเข้ามาเยอะ ไม่ยากเลยแค่เรียนรู้ที่จะสู้เรียนรู้ที่จะใช้ชีวิต
อืม
ปีนี้หมดกับมันไปเยอะขอให้มีความสุขกับช่วงวัยนะให้เจอคนหลายๆประเภทจะได้แกร่งไม่อ่อนต่อโลกและไม่โดนใครเอาเปรียบง่ายๆตั้งใจเรียนฝึกฝนเอาดีในทางที่ชอบไม่ต้องเปรียบเทียบกับใคร
อืม
พี่อั้นไม่กดดันอยู่แล้วแค่อย่าประมาทก็แล้วกันทุกครั้งที่น้องโทรมาไม่ค่อยดีใจเท่าไหร่ <laughs> เพราะส่วนมากโทรมาก็จะมีเรื่องที่ไม่โอเคแทบตลอดอ๋อถ้าไม่โทรมาเชื่อเสมอว่าเขามีความสุขดีปีนี้16รีบมาหาตังช่วยกันได้แล้วสุขสันต์วันเกิดไอ้จอมล้างจอม <laughs> ไอ้จอมล้างผลาญ <laughs> อันนี้คือไรอันเขาโพสต์ไว้ เดี๋ยววะนี่คือสายสัมพันธ์ไงความสนิทของพี่กับน้อง
จ้า พี่น้อง
นะฮะแต่ชอบประโยคนะที่บอกว่าปกติก็คือแบบไม่ค่อยโทรใช่ป่ะ
ใช่ใช่
โทรมาทุกครั้งคือแบบไม่สบายใจ
พอได้ยินเสียงปุ๊บ
เออ
ต้องมีอะไร
ต้องมีอะไรแล้วแหละเตรียมใจรอรับไว้แล้ว
<laughs> ค่ะ
นะฮะทีนี้ครับก็มีบรรดาแม่แม่แฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะเลยนะครับทั้งอวยพรนะฮะ แล้วก็ส่งสติกเกอร์ด้วยพี่ปุ้ย
ก็ ส่งเป็นพวก ขนมเค้กมาให้ Happy Birthday
ครับ
นะคะสำหรับคุณพ่อ
คุณพ่อของไรอันมาฮะ
ก็มาเม้นเหมือนกัน ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญมีสิ่งที่ดีๆเข้ามาคนรักคนเมตตาสมหวังดังที่ต้องการสุขภาพแข็งแรงรักหนูนะครับลูกชายนี่คุณพ่อก็มาอวยพรด้วยค่ะ
นะครับ ครับ แล้วก็ยังมีอีกหลายๆคนเดี๋ยวดูก่อนเลื่อนลงไปเรื่อยๆนะฮะ รายการเราเรียวมาก
จ้ะ
แล้วก็คุณคูณป่ะเนี่ยคุณคูณ
ครู
คุณนั่นแหละดวงใจของพี่อั้นอีกดวงสุขสันต์วันเกิดครับขอให้มีชีวิต ที่ดีบนพื้นฐานของความไม่ประมาทนะฮะ
ค่ะ
คุณอะไรเนี่ย ยายรัตน์
ยายรัต
สุขสันต์วันเกิดนะครับเป็นคนดีของสังคมเป็นเด็กดีของพ่อแม่พี่อั้นนะครับนะฮะ
โอ้
แล้วก็
นะอันนี้ ฉันทนา
คุณฉันทนาว่ายังไงพี่ปุ้ย
ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆในชีวิตสิ่งไม่ดีขอให้พ่ายแพ้ไปเป็นเด็กดีของครอบครัวนะคะ
นะฮะแล้วก็ยังมีคุณไพรัตน์นะครับบอกว่าสุขสันต์วันเกิดนะครับน้องแพทริกมีสุขภาพแข็งแรงร่างกายที่ดีมีความสุขมากๆพบเจอสิ่งที่ดีคิดทำอะไรขอให้สำเร็จนะครับ
ค่ะ
รวมไปถึงคุณอะไรเนี่ย
คุณฉันทนา
ครับ
อีกคนหนึ่ง
อีกคนหนึ่งนะ
ตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีให้พี่อั้นภูมิใจนะมีความสุขสุขภาพแข็งแรงปราศจากพยานอันตรายทั้งปวงนะครับ
นะฮะแล้วก็รวมถึงคุณโสพีนะครับบอกว่ามีความสุขในทุกๆวันนะแพทริกเป็นคนดีของครอบครัวและสังคมอย่างนี้ตลอดไปนะครับนะฮะแล้วก็ยังมีอีกหลายๆข้อความนะครับนี่
ก็ส่วนใหญ่ก็จะให้สุขภาพแข็งแรง
ใช่คุณคนึงจิตนะครับบอกว่าเป็นคำอวยพรที่อ่านแล้วยิ้มได้เพราะรู้ว่าคนเก่งของยายรักน้องแค่ไหน
ค่ะ
Happy Birthday นะครับหนุ่มน้อยขอให้หนูเติบโตอย่างมีความสุขนะครับ
ค่ะคุณคนึงจิตบอกมา
นะฮะ
น้าปลาบอกว่าสุขสันต์วันเกิดนะครับแพทริกนี่นะคะ
นะฮะ อุ้ยแล้วก็มีคุณสุอะไรสุวานี
สุวรรณี
สุขสันต์วันเกิดนะครับน้องแพทริกแล้วก็มีรูปนะครับเป็นรูปไรอันตอนเด็กกับน้องแพทริกนะฮะสองคน
โอ้ <laughs> เดี๋ยวเราจะขึ้นให้ดูรูปนี้
<laughs> จำมั่มมากตอนนั้น เอาเหรออันนั้นเดี๋ยวเก็บไปก่อนก็ได้รูปนี้เก็บ
ค่ะ เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน <laughs> ใช่ใช่
<laughs> นะถือว่า น่ารักนะจริงเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากนะฮะ
ใช่ นะเขาก็มีความสุขในครอบครัวน้องไรอันเขาก็ดูแลน้องเป็นอย่างดีนะคะ
นะฮะ ก็เป็นข่าวนะครับที่นำมา เล่านะครับให้คุณผู้ฟังคุณผู้ชมได้ติดตามชมติดตามฟังกันนะฮะก็เป็นประจำวันอังคารกับวันพฤหัสบดีนะครับเราก็จะแบบว่าไปส่องนะครับตามบ้านคนนั้นบ้านคนนี้นะฮะ
ค่ะ <chuckles>
ป้าข้างบ้าน
ไปดู ว่าเขาทำอะไรกันบ้าง <chuckles>
นะฮะเราก็จะมาเอามานำเสนอให้ได้ทราบกัน
ใช่ๆเออเนอะเราเป็นป้าข้างบ้าน <chuckles>
ป้าข้างบ้านนะเพราะฉะนั้นก็ติดตามฟังได้นะครับอย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งรำคาญนะครับเพราะว่าเราก็นำเสนอในทุกๆรูปแบบนะครับมาให้ได้ทราบกันเพราะบางคนเห็นคอมเมนต์อยู่เหมือนกันว่า
ค่ะ
คือเขารอฟังข่าว
เขา
ของศิลปิน
คืออยากบันเทิงอย่างเดียว <chuckles>
อยากบันเทิงอย่างเดียว ฟังประโยชน์บ้างฟังสาระอีกสักนิดหนึ่งนะฮะ
สาระด้วย <chuckles> นิดนึง
ที่เราตั้งใจนำมาฝากกันนะครับจะได้แบบ
ค่ะเพราะว่า มันเป็นสิ่งที่เราตั้งใจทำนะเราก็จะพยายามหาในสิ่งที่ดีๆนะคะมาฝากกันแล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะคนที่ยังไม่เคย
ครับ ครับ
Subscribe เราก็มา Subscribe กันด้วยนะคะกดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อที่จะได้มาฟังเราแบบเรียลไทม์
ครับผม <chuckles> เร็วมาก
เพราะว่าเราทำเสร็จปุ๊บเราก็ส่งเลย <chuckles> เราก็ส่งเลยถึงเราจะไม่ได้
เราส่งเลย นะฮะ
ไลฟ์สดก็ตาม <chuckles> นะคะ
ครับนะยังไงก็ติดตามฝากติดตามด้วยนะครับกับรายการคุยไม่มีกั๊กทุกวันอังคารและก็วันพฤหัสบดีนะครับวันนี้เราสองคนหมดเวลาแล้วเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ลาไปก่อนแล้ว ค่ะ สวัสดีค่ะ